ช่วงท้ายของ The People Show นะฮะวันนี้มาดูปลาสลิดพรีเมียมสุดๆเลยนะฮะดรชนิชาล้อสีทองครับ
ครับ โอ้โห
CEO บริษัท SPJ Group ประเทศไทยจำกัดครับ สวัสดีครับคุณเบน
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะ สวัสดี
ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่เดี๋ยวผมให้ดู
นี่
นี่ก่อน นี่คือปลาสลิดที่พี่เบนขายนะฮะ นี่นะฮะ
ค่ะ
ตัวใหญ่
ใหญ่มาก
ใหญ่เท่าฝ่ามือผมแล้วแบบอ้วนๆเลย
อืม ดิฉันว่าใหญ่กว่าฝ่ามือคุณ
เออ
ใหญ่มาก
อีกนั่นน่ะ
เห็นบอกมาจากสามสมุทรเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
ที่ไหนบ้างฮะ
ค่ะ มีสมุทรสาคร สมุทรปราการ แล้วก็สมุทรสงครามมาปลาสาม
นี่โอ้
อืม
สมุทร
แล้วของพี่คือพี่คัดตัวใหญ่หรือว่าไงฮะ
ค่ะใช่ต้องคัดตัวเมียของพี่เนี่ยเอก่ลักษณ์
นี
อ๋อต้องเอาตัว
มันไม่ใช่
ต้องตัว
เมีย
ปลาเขาไม่ใช่ปลาสลิด
เมีย
เออ
ธรรมดา
ใช
เพราะ
นะคุณเขาเป็นปลาสลิดตัวเมีย
่ อืม
ทำไมต้องเมียมีไข่หรือว่าไงฮะ
<laughs> คือตัวเมียเนี่ยเนื้อมันจะนุ่มแล้วมัน
เนื้อจะนุ่ม
จะชุ่มฉ่ำอ่ะแล้วมันจะเยอะมากเลย
โอ้โห
อือหื
นี่นะฮะ
ใช่
เห็นบอกว่า
อ
ใช่
จุดเริ่มต้นเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่แบบ
ใช่ใช่
หลายๆคนโดยเฉพาะอย่างคนไทยที่อยู่ที่ไกลเนี่ยเขาแบบคิดถึงอยากจะทานปลาสลิดแต่เขา
ใช่
ไม่รู้ไปซื้อไหนอ่ะ
ไม่รู้จะไปหาที่ไหน ใช่ไหมฮะ
นั่นแหละนั่นแหละใช่
ยังไงฮะเดี๋ยวให้พี่เล่าให้ฟังนิดนึง
ค่ะคือพี่ก็ทำธุรกิจนี้มา30ปีแล้ว
อืม
อืม
ฮะแล้วพี่ก็ไปประจำอยู่ที่อเมริกามา15ปี
ครับ
ฮะ15ปีนี้เราก็ survey ดูโอ้ยทุกคนชอบแฮะ
อืม
ปลาสลิดแล้วก็ชอบตัวใหญ่ๆ
อืม
ใช่
ใช่
<laughs>
เนื้อแน่นๆแล้วก็จะต้องเป็นตัวเมียด้วยนะ
นี
เออ่
ใช่แล้วของเราเนี่ยเราคัดพิเศษอ่ะ
อืม ครับ
คัดพิเศษสำหรับตัวเมีย
อืม
ใช่เพราะฉะนั้นทุกคนจะชอบเพราะปลาตัวผู้มันว่ายน้ำเยอะ
อืม
ใช่ไหม
ผมไม่ทราบเลยนะเนี่ย
ว่ายน้ำเยอะแล้ว
ก็
ว่ายน้ำเยอะ
ก็จะเป็น
คือสมมติเวลาเรา
เนื้อ
กล้าม
ทอด
มันจะแข็งกว่าอย่างเงี้ยนะฮะ
เนื้อเนื้อจะแข็ง
เนื้อจะแข็งกว่าเพราะมันแข็งแรงกว่ากล้าม
ถูก
อ๋อ
เนื้อมันเยอะ
ไม่คุณเอก
นี
ถูก่ในความหมายนั้น
บ้านดิฉันเนี่ยชอบกินปลาสลิดมาก
อืม
หรอ
ดิฉันจะบอกให้ว่าจริงๆแล้วดิฉันก็เป็นแ
อ่า
ลูกค้าใช่ไหม
ฟนปลาสลิดติดบ้านเลยดิฉันก็มีพกไว้เพราะว่าเวลากำมันตรงเนี้ยเขาจะเยอะ
อ้า ว
เออ
แล้ว
ใช่
เออเออ
พอเวลาบางทีเนี่ยเราขี้เกียจทอดเพราะเรากลัวน้ำมันกระเด็นเราเป็น
เออ เออ
อืม
แม่บ้านยุคใหม่
ครับ
เราก็ใส่ที่อบไปเลยทีนี้พอ
ใช่
อืม
อบเสร็จเนี่ยน้ำมันเขาทั่วถึงไงคุณ
อ๋อ
อืม
มันก็กรอบทั้ง
กรอบหมด
กรอบเลยทั้งตัว
ตัวใช
ใช่
เล่ยใช่ไหมพี่นะ
เออ
ใช่ค่ะใช่
ปกติลูกค้าของเราส่วนใหญ่ที่สั่งซื้อเยอะๆเนี่ยเป็นใครยังไงฮะ
อ่า ก็เป็นออนไลน์
ออนไลน์
ออนไลน์
ใช่ใช่
อืม
คือตอนแรกพี่เบนทำในต่างประเทศก่อน
อ่า
ทำต่างประเทศ
ทำจากไทยเนี่ยเอาไปขายที่อเมริกา
เอาไปขายอ่า
ใช่ค่ะใช่
ทีนี้ก็เลยกลับมาทำตลาดในบ้านเราบ้างทำมากี่ปีแล้วที่บ้านเรา
ก็ ใช่เพิ่งปีเดียวเอง
อ๋อเพิ่งปี
อ๋อปีเดียว
ใช่เพิ่ง
เดียว
feedback เป็นไงครับพี่
ปีเดียว feedback ดีนะคะใช่
อืม
feedback ดี
ส่วนใหญ่ก็จะซื้อไปติดบ้านกันทุกๆคนเลย
อืม
ใช่ไหมเวลาสั่งไปซื้อไปนี่เราจะเก็บรักษายังไง
แน่นอนค่ะ ค่ะ
บ้างพี่ก่อนที่เราจะนำเอามาประกอบอาหารเนี่ยฮะสมมุติอ่ะสั่งมาได้กล่องละเก็บช่อง freeze ได้เลยตลอดเวลาเลย
ก็เก็บไว้ในช่อง freeze ค่ะเก็บใช่
คือมาทั้งกล่องแบบนี้แต่ในกล่องจะแยกเป็นตัวตัวแบบนี้
ค่ะตลอดค่ะ ค่ะใช่ใช่ใช่
ถูกไหมฮะ
หนึ่งกล่องมีกี่ตัวครับ
อ๋อ
หนึ่งกล่องจะมีสี่ห้าหกตัวต่อ800กรัม
อ๋อ 800
อ๋อประมาณ
ใช่
กรัม
แปดคือทั้ง
อ๋อ
ใช่
น้ำหนักอะ800กรัมแต่ว่า
อ่า
ใช่
ก็จะจำนวนตัวก็แล้วแต่
สี่ตัวหรือห้าตัวหรือหกตัว
โอเค
จะมี
ห้า
ราคาล่ะครับ
ไซส์เล็ก
ห้าค่ะ
ราคาอืม
ไซส์กลางไซส์ใหญ่
ราคาเนี่ยเราตอนนี้มีโปรโมชั่น
อ๋อเหรอ
ค่ะสามกล่องเนี่ย 1,199 บาท
อืม
สาม
ใช่
อุ้ย
กล่อง 1,199
199
โอ
บาท
199 บาท
นะ
้
ใช่แล้วก็เราก็แถมด้วยนะคะ
ฮะ
อืม
เนี่ย
อืม
ค่ะ
แถมด้วย
อันนี้คือ
น้ำปลาหวานค่ะทำจากปลาสลิด
อ๋อเหรอ ฮะ
น้ำปลาหวานปลาสลิด
อ่า ใช่ใช่ผ่านกรรมวิธีเยอะนะกว่าจะได้ออกมา
ดมสิคุณ
แต่ไม่ได้จิ้มปลาสลิดนะไม่ใช่ใช่ไหมเอาไปจิ้ม
เอ้ยอย่าง
อุ้ย
มะม่วงอะไรอย่างงี้นะ
อ่าใช่ใช่ใช่
หอมหอม
เป็นไงบ้าง
โอ้ดีดี
คนแพ้กุ้งอะค่ะคนแพ้กุ้งทานได้
คนแพ้กุ้งก็จะทานได้
อ
ใช่ใช่
เออ
ืมกินยังไงอ่ะ
คือไม่คาวนะ
ไม่คาวไม่คาวค่ะไม่ค่ะ
ไม่คาวเนาะโอ้เพราะไปทานกับมะม่วงใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
ครับ
เฮ้ยผมเพิ่งไม่เคยรู้ว่ามีน้ำปลา
ไม่เคยได้ยินนะอ่ะอันนี้
ว่า
เนี่ยเพิ่งเคย
แถมให้
มีน้ำปลาหวาน
เห็นครั้งแรก
แถม
ปลาสลิดดีด้วย
ใช่ไหมฮะ
แถม
พี่เพนแล้วอย่างเวลาอันเนี้ยของพี่แช่ฟรีซมา
อืม
ค่ะ
แล้วเวลาเราจัดส่งในนี้เป็นแบบแช่ฟรีซหรือยังไงฮะ
เราจะมีกล่องโฟมอยู่ข้างในอีกชั้นหนึ่งค่ะถ้าส่งต่างจังหวัดเราจะใส่
อ๋อ
dry ice ให้ด้วย
โอ
ใช
โอ่
้
ใช่
้แล้วพอ
ก็คือ
เรื่องคุณภาพนี่เราต้องดูพิเศษแหละ
แสดงว่าส่งทั่วประเทศเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ครับเอากลับไปแล้วก็เข้าฟรีซถ้าเรา
ใช่ ใช่
อืม
จะกินเราก็ออกมาละลายน้ำแข็ง
อืม
ใช่
ใช่ไหมฮะนิ่มเสร็จปุ๊บก็เข้าเตาอบหรือจะไปทอดก็ได้
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ที่หม้อทอดไร้น้ำมันนี่ก็ได้เลยนะ
อืม
ก็ได้เลยนะ
ครับ
อืม
ปรับไว้200แล้วก็หมุนไว้ที่30นาทีแล้วไปแต่งตัวก่อนลงมา
อ่า
นี
ก็ทานได้
พอดี
่
พอดีใช
เลย
คือป่ลาสลิดเนี่ยผมว่าทุกๆบ้านเนี่ยชอบหลายๆคนชอบเพราะว่า
อืม
คือมันรับประทานง่ายและ
ใช่
ครับ
สิ่งสำคัญคือยิ่งเจอปลาสลิดที่แบบเนื้ออร่อยอร่อยบางทีไปทอดแบบกรอบๆเลยนะ
อ่า
และทานกับข้าวต้มอย่างเงี้ย
อืม โอ้
ข้าวต้ม
ใช่ไหมหรือ
อ่าใช่
ร้อน
บางทีไปจิ้มกับอะไรนะพริกกะปิอย่างเงี้ย
นี่
ใช่เลยค่ะ
โอ้โห
พี่เพนเขาพูดอินมากเพราะว่าเขาเป็นคนที่ชอบปลา
มันแบบ ชอบ
ชอบปลา
สลิด
มากผมชอบ
สลิด
มากๆเขาชอบกินมาก
มาก เวลาไปร้านข้าวต้มนี่ต้องสั่งยำปลาสลิดอ่ะ
ต้องสั่งเลย
ๆอ่า
โอ
อ่ะ
ต้อง
ใช่
นะฮะ
้
สั่งอ่ะ
ต้องสั่งต้องสั่งใช่
เออ
เออ
จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของปลาสลิดติดบ้านเนี่ยคือเนี่ยเราแพ็คสุญญากาศใช่
ฮะ ฮะ
อืม
ใช่
ไหมเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เห็นลูกค้าหลายคนบอกว่ามันไม่เหม็น
อืม
ไม่มีกลิ่นเลย
ไม่มีกลิ่น
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เลย
อื
หอมหอม
เออ
ม
ก็คือสมมุติว่าเวลาเราใส่ในช่องฟรีซมันก็จะไม่ไปตีกับกลิ่นของไอตรงไอติม
ค่ะ
ใช่
อะไรอย่างงี้ไง
อ่า
ได้เลย
ได้เลยได้เลยค่ะ
เออ ครับ พี่เพนเกรดที่พี่เอามาขายในไทย
ค่ะ
กับเกรดที่พี่ส่งออกไปต่างประเทศใช้มาตรฐานเดียวกันไหม
อืม
มาตรฐานเดียวกันเพราะฉะนั้นปลาพี่จะไม่มีสารตกค้าง
มาตรฐานเดียวกันเลย อืม
อืม
จะไม่มีเชื้อซัลโมเนลลาอีโคไลอย่างเงี้ยไม่มี
เอ
ใช
อ๋อ่
อ
จะสะอาด
เพราะฉะนั้นมั่นใจได้บริโภคได้ปลอดภัยแน่นอน
ค่ะ ปลอดภัยปลอดภัยเลย
อืม
นะรสชาติดีเราต้องปลอดภัยนี่สำคัญนะ
ค่ะอันนี้เราตาก
นี่
ในยุคนี้
แดดเดียวด้วยนะ
อ๋อเหรอ
ตาปลาสลิดแดดเดียว
แดดเดียว
ใช่
ย้ำโปรโมชั่นกันดีกว่า
เออย้ำโปรโมชั่นหน่อยฮะพี่
แอบ
ค่ะค่ะตอนนี้เราก็รับตัวแทนจำหน่ายด้วย
เบนนะ
อ๋อ
อืม
นะคะ
ครับ
ถ้าสนใจก็ติดต่อได้เลยค่ะ
อืม
นะมีโปรโมชั่นก็คือเมื่อกี้ที่พี่บอกก็คือ3กล่องนี้
ใช่
ค่ะ
ในราคา
1,199 บาท
สั่งซื้อ
1,199 บาท
ค่ะ
สั่งซื้อได้ที่ไหนคะโทรไปที่ไหนหรือเข้าไปในเพจอะไรได้บ้าง
นี่
ใช่ค่ะ
นี่นะฮะ
หมายเลขหน้าจอนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะหมายเลขขึ้นที่หน้าจอแล้วใช่ค่ะ
หมายเลขขึ้นหน้าจอค่ะ
ครับ
นี่เลย
0ค่ะ096ค่ะ835 8972นะคะหรือว่าเป็นเฟซบุ๊กเพจ
อ่า ครับ
ปลาสลิดติดบ้านค่ะ
อืมนะ
อืม
หาที่ Google ก็เจอค่ะ
นี
นะ
ค่ะก็สั่ง่ตอนนี้3กล่อง
<laughs> ค่ะ
มีน้ำปลาหวานปลา
น้ำปลาหวาน
ค่ะ
สลิดแถม1ขวด
อ่
ค่ะ
อืมนี่
า
อืม
นะฮะท่านผู้ชมลองโทรศัพท์ไปสอบถามเพิ่มเติมได้เลยหมายเลข
ใช่
ครับ
โทรศัพท์
อืม
0968358972 ถ้าจะสั่งซื้อโทรไปได้เลยนะฮะ
ค่ะ
หรือว่าจะเข้าไปดูช่องทาง Facebook พิมพ์ภาษาไทยเลย
ใช่
ครับ
ปลาสลิดติดบ้าน
อืม
ใช่
ซึ่ง
ค่ะ
รับตัวแทนด้วยอย่างที่บอก
รับตัวแทนด้วย
ใครอยากจะสร้างรายได้เนาะใช่ไหมครับจากการเนี่ยขายปลาสลิดติดบ้านนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ยุคนี้คือยุคของออนไลน์
ใช่
ใช่ไหมพี่
ใช่เลยใช่
นะเป็นยุคที่ ทุกๆคนเนี่ยก็หันมาทำธุรกิจออนไลน์กันหมดเลยในฐานะที่พี่ก็ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจออนไลน์นี่อยากจะมีอะไรแบ่งปันอยากจะแชร์ไหมยิ่งยุคโควิดแบบนี้ด้วยที่หลายๆคน่เนี่ยกำลังมองหาช่องทางในการที่จะประสบความสำเร็จด้วยฮะ
ใช ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
คือตอนนี้เนี่ยตัวแทนของเราเนี่ยมีหลายจุดมากเลย
อืม
อืม
ค่ะก็มีผลตอบรับที่ดีแล้วก็สร้างรายได้ที่พอใช้ได้ทีเดียว
อืม นะ
ก็ค่ะ
ครับ
ดีมาก
อืม
ดีมากเลยนี่ก็คืออีกหนึ่งช่องทางถ้าใครกำลังมองหาเนาะใน
เลยค่ะใช่ค่ะ
เออ
การที่เราจะสร้างรายได้จากธุรกิจออนไลน์แล้วก็ผมว่าเป็นสินค้าที่ทุกบ้านชอบ
ใช่
นี่
มากแน่นอนอย่างน้อยผมซื้ออะ
อืม
พี่เบนแล้วต้องใช้เงินลงทุนเยอะไหมอะถ้าผมจะรับไปขายอ่ะ
<laughs> แน่นอนอะ เออ
โอ้ไม่ต้องเลยไม่ต้องเยอะมากค่ะ
เออเออ
อืม
อืม
เออ
แค่50,000 บาท
อ๋อ
ก็สามารถ
เออ
อืม
ซื้อไปได้แล้วเราจะแถมตู้เย็นให้อีกใบหนึ่ง
โอ
โอ้โห
นะคะตู้ฟรีซใช่
้ เห็นมีแบบลักษณะแบบสต็อกกับไม่สต็อกของอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมฮะ
โอ้
ใช่ค่ะ
อืม
รูปแบบของตัวแทน
ถ้าใช่ค่ะใช่ถ้าคือไม่สต็อกก็คือสั่งมีลูกค้าแล้วก็โยนลูกค้ามาที่เรา
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราก็จั
อืม
อ่า
ดสรร
อันนั้นเราก็ไม่ต้องใช้เงินถึง50,000
นั่นหมาย
ไม่ต้องไม่ต้อง
ใช่ไหมถ้าเราเอาแบบว่าผมเงินทุนน้อยอ่ะ
ค่ะ
แต่อยากจะเป็นตัวแทนให้พี่
ก็ได้
อ่า
ก็ได้เหมือนกันไปหาลูกค้าแล้วก็ได้ออเดอร์มาแจ้งไปทางพี่พี่
เช่นคุณเป้
ใช่
ส่งให้
ก็ถามดิฉันว่ากินปลาสลิดไหมบอกอุ้ยกินจังเลยคุณเป้
แล้วก็ส่งให้ ใช่
อืมอืม
สั่งให้หน่อยอ่ะ
อ่า
อ่า
คุณเป้ก็ปื๊ดจัดการส่งมาที่
มาเลยนะ
ได้เลยใช่ค่ะ
เอาละครับโทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมได้นะฮะปลาสลิดติดบ้าน 0968358972 ครับ
ครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมพี่เบนนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ขอบพระคุณ
มาก
ขอบคุณค่
ค่ะ
ครับ
ครับขอบคุณ
ขอบพระคุณ
ะ
ขอบคุณ
มากเลย
ครับ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
หมดเวลาแล้วครับสำหรับ The People Show ของเราในวันนี้เป็นเสาร์เช้าที่มีความสุขเหลือเกินนะครับแล้วก็ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยรวยมีความสุขกับตรุษจีนที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับ
อืม ครับเสาร์หน้ากลับมาเจอกัน 7 โมงถึง 8 โมงเช้าช่อง 5 กดหมายเลข 1 วันนี้เราทั้งหมดและทีมงานลาเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
เฮ้
โอ้แต่ปลาพี่ตัวใหญ่